ตามรอยคนดี สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเรืองศักดิ์สุวารี อธิบดีกรมคุมประพฤติ นำคณะผู้บริหารกรมคุมประพฤติ และนางสาวนฤมลแสนทวีสุข ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยโสธร และยุติธรรมจังหวัดยโสธร ร่วมกับนายอำเภอไทยเจริญ อาสาสมัครคุมประพฤติ และภาคีเครือข่าย ได้เดินทางมาที่บ้านคำเตย ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจ นายคันชิต บุญจันทร์สุนี หรือชายบอยป๊อกป๊อก เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรถซาเล้งพ่วงข้าง ชายบอยป๊อกป๊อก ซึ่งในช่วงที่ชายบอยป๊อกป๊อก อยู่ในระหว่างการคุมประพฤติ ชายบอยป๊อกป๊อก ได้เข้าร่วมประกวดการทำอาหาร สตรีทฟู้ดซีซั่นสาม ในระดับจังหวัด โดยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันการประกวดระดับภาค ที่จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันชายบอยป๊อกป๊อก ได้ผ่านการคุมประพฤติแล้ว และได้รับทุนสนับสนุนการประกอบอาชีพ จากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยโสธร ปัจจุบันชายบอยป๊อกป๊อก ประกอบอาชีพจำหน่ายก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านชายบอยป๊อกป๊อก โดยใช้รถซาเล้งพ่วงข้าง เร่จำหน่ายในเขตอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธร โดยมีสูตรลับเฉพาะ มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ ทานแล้วอร่อยติดใจ มียอดจำหน่ายเฉลี่ยวันละ แปดสิบถึงเก้าสิบ ถ้วย หากท่านใดเดินทางผ่านอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธร สามารถแวะอุดหนุน และชิมความอร่อย โดยชายบอยป๊อกป๊อก จะออกเร่ขายเป็นประจำทุกวัน ซึ่งจุดประจำตั้งอยู่ที่ริมถนนวารีราชเดช ติดกับร้านซุปเปอร์ถูกทุกอย่าง ยี่สิบ อำเภอไทยเจริญ หรือติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เจ็ด เก้า สาม ร่วมช่วยกันสนับสนุนคนดี ตามรอยคนดี เพื่อคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืน สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยโสธร ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ